ค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีร่วมเปิดเส้นทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์ของกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนขณะที่ประเด็นการเมืองนายกรัฐมนตรีนั้นยังไม่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ หากจะมีการใช้จะต้องเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์ค่ะพร้อมเชื่อว่าเศรษฐกิจภาพรวมในปีหน้านั้นจะมีสภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้นค่ะ ค่ะโดยวันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาที่ลานพลับพลาเจษฎาบดินทร์ถนนราชดำเนินกลางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาเส้นทางจักรยานหรือไบค์เลนในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ของกรุงเทพมหานครโดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการทั้งหมดค่ะจากนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวเปิดงานค่ะว่ารัฐบาลยินดีสนับสนุนการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนและพร้อมสนับสนุนให้มีมากขึ้นตามลำดับค่ะเพราะจักรยานเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมจากประชาชนมากขึ้นจึงควรขี่จักรยานด้วยความปลอดภัยนอกจากนี้การปั่นจักรยานยังช่วยประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริงดังนั้นต้องมีการอำนวยความสะดวกเส้นทางจากผู้ใช้รถใช้ถนนให้มีจิตสำนึกปฏิบัติตามกฎจราจรทั้งนี้ยังฝากให้ทุกคนระมัดระวังการขับขี่ จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็นำคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตัวแทนผู้นำเหล่าทัพคณะผู้บริหารงานและประชาชนค่ะร่วมปั่นจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์รวมระยะทาง แปด กิโลเมตรและภายหลังจากร่วมปั่นจักรยานเสร็จแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการเมืองค่ะว่าคสช.ยังไม่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพราะต้องคำนึงถึงความจำเป็นและความเหมาะสมพร้อมยืนยันหากจะประกาศใช้จะต้องเป็นไปในทางสร้างสรรค์ส่วนกรณียุบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นยังไม่มีแนวคิดดังกล่าวตามที่มีกระแสข่าวค่ะซึ่งภารกิจสำคัญของรัฐบาลคือการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทางนี้เชื่อว่าเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศในปีหน้าจะดีขึ้นแต่ก็ยังห่วงเศรษฐกิจระดับล่างที่จะทำอย่างไรให้ผู้มีรายได้น้อยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ก็ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ได้ใช้อะไรนะใช้เพื่อในทางสร้างสรรค์ไงอะไรที่มันติดขัดข้อกฎหมายตรงไหนและทำให้มันเกิดประโยชน์เราก็จะใช้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดจะใช้อะไรนะ
ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ระบุค่ะว่ากทมได้ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้จักรยานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งปัจจุบันกทมมีเส้นทางจักรยานรวม สามสิบเอ็ด เส้นทางระยะทาง สองร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะและนอกจากนี้ก็ยังขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ออกกฎให้มีการจอดรถจักรยานรวมถึงเส้นทางจราจรและยืนยันว่าจะพัฒนาเส้นทางทั้งระยะหนึ่งและระยะสองให้มีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะนายกรัฐมนตรียังมีการหารือกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้มีการเพิ่มที่จอดรถจักรยานมากขึ้น สุบินเล็กใจซื่อถ่ายภาพพัชรินทร์รัตนชัยทีมข่าว INN รายงานจากลานพลับพลาเจษฎาบดินทร์ค่ะ